พันคูณพัน
พันคูณพัน
ศูนย์เก้า
โอ
เอ่อ้ที่แล้วนี่
ครับ
ลูกศิษย์โดนไปแปดสิบใบ
โอ้
อ่าลอตเตอรี่แปดสิบใบ
แปดสิบใบ
เออเจ็ดแปดแปดสิบใบ
อืม ครับ
อ่างวดนี้ก็ให้ไปแล้วน่าจะไปซื้อประมาณสักสามร้อยใบ
โอ้ คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด ครับ
อ้าวเจริญพรเจริญพรโอปอและก็
ครับผม ครับ
เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน
ครับ
วันนี้มาเจอกันแล้วหลังจากที่ที่ทุกคนก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
เจ็ดแปดเก้าศูนย์
เจ็ดแปดกับเก้าศูนย์วันนั้นฝนตกนะโอ้โหที่เราจุดเทียนกันเนาะ
อ่าเจ็ด อ่าแล้วก็อ่าก็ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ได้รวบรวมปัจจัยที่ถูกหวย
ครับ
อ่ามาก็พอสมควรหลายพันอยู่
โอ้สาธุ
อ่าที่บนบางคนก็บนล่างบางคนก็โดนล่างมาที่บางคนก็โดนบนบางคนก็โดนล่างแล้วแล้วแต่ที่โอนมาก็ก็หลายพันอยู่
ครับ
สองสามพันก็เป็นค่าน้ำค่าไฟเป็นค่าอ่าเทียนในการทำน้ำมนต์ครั้งต่อครั้งต่อไปแล้วก็มีเสียงเรียกร้อง
ครับ เสียงเรียกร้อง
เสียงเรียกร้องอยากจะจุดเทียน
เอาที่เราจุดกันวันนั้นเหรอครับ
อ่าที่เราจุดเทียนอยากจะจุดเทียนว่าพระอาจารย์จะจุดเทียนอีกเมื่อไหร่เพราะว่าบางคนจุดเทียนแล้วมีโชค
อุ้ยขนลุกเลยครับอาจารย์
อ่า บางคนจุดเทียนแล้วมีโชคไม่เคยถูกหวยก็ถูก
งวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
อ่า อ่างวดเมื่อกี้เออแล้วแล้วถูกบนล่างด้วยนะ
โอ้ บนล่างด้วย
อ่าถูกบนล่างด้วยก็เลยเสียงเรียกร้องว่าจะขอบูชาเทียนอ่าเทียนเทียนลดเคราะห์เทียนรับรับโชคอ่าอ่าเป็นเทียนแบบเป็นเทียนแบบนี้
ครับ โอ้เป็นเทียนแบบนี้
อ่าเทียนแบบนี้ก็จะจุดอ่าตามเสียงเรียกร้องที่ท่านไหนอยากจะจอง
ครับ
ก็อีกทีก็คือวันที่วันที่สิบ
สิบ
มิถุนายน
สิบมิถุนา
อ่าสิบมิถุนายน
ก็ ก่อนก่อนเลขออกเนาะพระอาจารย์เนาะ
ก่อนเลขออกแล้วก็มาเอาเลขน้ำมนต์ต่อ
โอ
เอ้
ครับ
อทีนี้ถ้าใครอยากร่วมก็แต่ต้องก่อนนะคุณจะมาจองวันที่สิบไม่ได้เพราะวันที่สิบทำพิธีแล้วอ่าจะทำพิธีอยู่อยู่ที่นี่เหมือนเดิม
ก็คือจองตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
เริ่มจองแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
ครับ
อ่าที่อ่างวดที่แล้วเราให้คนละเล่ม
คนละเล่ม
อ่าคนละเล่มบางคนถูกงวดเดียวไม่ใส่ใจ
ครับ
ก็เลยงวดจะทำวันที่สิบนี้จะให้หนึ่งคนต่อสามเล่ม
หนึ่งคนต่อสามโอ้ชุดเลย
นี่ เป็นชุดเลย อ่าเป็นชุดเป็นชุดเลย
ครับ
อ่าจะเป็น
แต่ก่อนเล่มเดียวใช่ไหมครับ
แต่ก่อนเล่มเดียวเลือกเอาอันนี้อันนี้สามสามเล่มมีเทียนอ่าลดเคราะห์
ครับ
เทียนอ่าสืบชะตาและก็เทียนรับโชค อ่าจะให้ในในราคาในการบูชาเท่าเดิมก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้คุ้มกว่าเดิมเลย
อ่าคุ้มกว่าเดิมแต่ก่อนเล่มเดียว
ครับ ครับ
อันนี้ให้ให้ให้สามเล่มก็สามารถจองได้ที่อ่าเบอร์โทรติดต่อพระอาจารย์ได้คือศูนย์
สามเล่มเลย ครับ
แปด ห้า
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์
ครับ
เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยกัน
ครับ
คือศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์บูชาเทียนรับโชครับอ่าลดเคราะห์สืบชะตาก็สิได้โชคเหมือนหลายๆคนที่บูชาเทียนแล้วถูกเมื่อกี้นี้
ครับ
บนล่างทั้งทั้งเจ็ดแปดแล้วก็ ศูนย์เก้าเนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ศูนย์เก้าครับ
อ่าศูนย์เก้า
สามศูนย์เก้า
อ่าสามศูนย์เก้าก็ ก็จะทำพิธีอีกคือวันที่สิบแต่คุณต้องเริ่มจองตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป
ครับ
เอ่อเราจะได้เขียนชื่อแล้วก็ติดไว้เหมือนเดิมื
อ ม
อ่าและผู้ใดอยากเขียนเด้อแล้วก็อ่าวันนี้ก็จะมีเลขน้ำมนต์
ครับ ครับผม
อ่า
ก่อนอื่นเลยนะครับพระอาจารย์ผมขอสอบถามพระอาจารย์หน่อยนะครับ
อ่า
ลูกศิษย์ลูกหาที่ถูกรางวัลที่หนึ่งในงวดที่แล้วเขาถูกไหมพระอาจารย์ <laughs> ผมยังคาใจกับมากเลยเนี่ย
งวดที่แล้วอ่าถูกศูนย์อ่าถูกน้อย
ดวงเขาเนาะ โอ
ถูกน้อย้อ่าถูกศูนย์เก้าไป แปดสิบใบ
น้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
น้อย อ่าถูกอ่าศูนย์เก้าไปเออไม่ใช่ไม่ใช่ศูนย์เก้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดแปดสิบใบ
อื
อ่าเจ็ดแปดแปดสิบใบแล้วก็
ม เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเนาะ
อ่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดสิบใบ
ครับ
แล้วก็ ดวงดี ดวงดีโดน พันคูณพันศูนย์เก้าก็งวดนี้ก็เพิ่งโทรมาเมื่อเมื่อเช้านี้
ครับ
เมื่อเช้านี้ก็ให้ไป ห้าสาม
ห้าสาม
เออห้าสาม
อาจารย์ให้ไปใช่ไหมครับ
ให้ให้ไปอันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อน
ห้าสาม
เออ ห้าสามห้าสองซื้อลอตเตอรี่ก่อน
อืม ในนี้มีไหมครับ
มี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 
โอ้ ห้าสามห้าสอง
มีเออ
ครับ อันนี้ อันนี้เป็นลูกศิษย์ที่ ที่เขาคอยอุปถากอาจารย์เป็นประจำใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ที่หนึ่งคอยอุปถากขาดเหลือไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟบ้างแล้วก็จะสร้างอะไรคือตอนนี้กำลังรวบรวมปัจจัยสร้างวิหารแปดเหลี่ยม
ครับ วิหารแปดเหลี่ยม
อ่าเพื่อประดิษฐ์พระพิฆเนศจักรพรรดิเงินล้าน
อ๋อ คนคนนี้ใช่ไหมครับที่จะมาถวาย
ใช่คนคนนี้ใช่ใช่ใช่อันนี้
โอ้เขาเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ก็ โอ้โห สุดยอดแล้วเนาะ พระอาจารย์เนาะ
อ่าอ่าเออ แต่งวดนี้ได้ยินข่าวว่าไปซื้อลอตเตอรี่น่าจะหมดประมาณสักสามร้อยใบแล้วมั้ง
ครับ โอ้ สามร้อยใบแล้วเหรอครับ
อ่าสามร้อยสามร้อยใบก็ซื้อหลายตัวคนคนเขาชอบ
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าถูกก็หนักเหมือนกัน
ครับ
เออ
แต่งวดเมื่อกี้คือน้อยสุดแล้ว
น้อย
แปดสิบใบ
แปดสิบใบ
คูณเอา
คูณเอา
<laughs> โอ้สุดยอดเลยนะครับ
เออ
ก็คือดวงเนาะ ตั้งแต่ท่านภาวนาไว้ว่าจะสร้างใช่ไหมฮะจะสร้างวิหาร
วิหารอ่าจะจะห้างวิหารแปดเหลี่ยม
ท่านก็ถูกเป็นประจำแหละครับอาจารย์ครับ
ก็ก็ถูกมาตลอดเลยนะ
อืม
ถูกมาตลอดเลขน้ำมนต์เรานี่ก็ งวดนี้คืองวดที่สี่หรืองวดที่ห้างวดที่สี่
งวดที่สี่
เอองวดที่สี่
งวดที่สี่แล้วขันน้ำมนต์เนี่ยสี่งวดซ้อนแล้ว
สี่งวดซ้อนไม่ไม่พลาด
ครับ
เออ
อืมเป็นสี่งวดซ้อนนี่เป็นเลขพระอาจารย์จับให้หรือว่าเขาไปจับกันเองครับ
หนึ่งงวดไม่ เอ่อเลขเลขเขา เขาเขาจับเองอยู่ในขันน้ำมนต์
เขาจับเองภายภายในห้าหกตัวเนี่ยนะ
อ่าภายในห้าตัวนี้
เขาวินอยู่ในนี้ใช่ไหมครับ
เขาบินอยู่ในนี้ สำหรับคนที่พระอาจารย์ส่งไปให้แล้วว่าแปลไม่ได้พระอาจารย์ก็แปลให้งวดที่แล้วก็ได้เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ได้อยู่
ครับ โอ
อ่า
้
แล้วก็ก็แปลให้
ครับ
อ่าก็ได้อยู่
แต่ที่รู้ๆนี่ เอฟ ซี โทรมาขอกันเยอะเลยแหละครับอาจารย์
อ่าโทรโทร เริ่มเริ่มโทรมาขอเยอะแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
วันนี้ยิ่งจะหนักกว่าเก่าอีกนะพระอาจารย์เนาะ
วันนี้วันนี้หนักกว่าเออเมื่อเช้านี่ประมาณสี่ห้าสาย
ครับ
เพราะว่าการทำน้ำมนต์ของพระอาจารย์ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยพระอาจารย์จะปิดไว้เลย
ครับ ปิดไว้เลย
ไม่ไม่ได้ดูนะ
ครับ
กะมาดูก็คือเช้าทีหนึ่งว่าเขาจับคู่อะไรให้
ครับ
เออ
อืม
ดังนั้นแล้วก็สำหรับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้โอนปัจจัยมาร่วมทำบุญ
ครับ ครับ
ก็ขออนุโมทนาทุกท่านที่สำหรับคนนั้นที่ยังไม่มีดวง ก็ พยายามทำบุญแล้วก็ใครอยากเป็นดวงก็บูชาเทียนเพื่อลดเคราะห์
ลดเคราะห์
ลดเคราะห์สืบชะตาและรับโชค
วันที่สิบมิถุนาจะจุดใช่ไหมครับ
วัน วันที่สิบมิถุนายนจะจุด
แต่ว่าจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จองได้แต่วันนี้เป็นต้นไป
จนถึงวันที่เก้าใช่ไหมครับ
จนถึงวันที่เก้า
วันที่
เอ
<laughs> แต่ว่าจองวันที่สิบนี่ไม่ทันใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ทันเนาะเอาทีนี้เราจะมาดูตัวเลขนะครับ
อ ไม่ทัน อ่า
ตัวเลขขันน้ำมนต์กันนะครับ
อ่ามา
เอฟ ซี ครับ จะได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวไปดูชัดเลย เดี๋ยวให้พระอาจารย์จับให้นะฮะ วันนั้นน่ะฝนตกเนาะพระอาจารย์เนาะผมก็เลยรีบ
อ่าใช่ใช่ อ่าข้างนี้ข้างนี้เออ
โอ้ ชัดเจนเลย
ชัดเจนไหม
ครับ
สองหนึ่งก็ได้สองเจ็ดก็ได้นะหกห้าสาม
ครับ หกห้าสาม
อืม
สองหนึ่ง หรือว่าสองเจ็ดเนาะ
อืม
นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อันนี้ของพระอาจารย์จับ คือพระอาจารย์ชอบส่วนตัวเนาะพระอาจารย์เนาะ
ชอบชอบอ่าท่านจับอย่างนี้มาแต่เช้า
อ๋อ จับเองเหรอครับคือ
ใช่
คือเทียนจับคู่กันเอง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ นึกผมเข้าใจนึกว่าพระอาจารย์จับให้
ไม่ไม่ท่านจับมาแต่เช้าเลย
โอ้ นี่นะครับ ก็จับตามที่ท่านจับให้ ก็คือเราไม่รู้ว่าท่าน ท่านไหนเนาะ ปู่เนาะ
อ่า
พระอาจารย์เนาะ
เทวดา
เทวดานะครับ
เออ
มาถึงก็เป็นตัวเลขอย่างนี้เลย
ใช่
หกห้าสาม กับสองหนึ่ง หรือว่าสองเจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เอาเดี๋ยวเราไปดูที่เราคัดลอกไว้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี ที่อยากจะบูชาเทียนก็ลองทักหาพระอาจารย์ดูได้นะครับเนาะ
อืม
เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม แต่งวดที่แล้วนี่เขาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพระอาจารย์เนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ส่วนมากคนที่บูชาเทียน
โอ้คนที่บูชาเทียน
<laughs> เออคนที่บูชาเทียน
โอ้
เพราะว่าบูชาเสร็จแล้วก็จะส่งตัวเลขให้
ครับผม
เออ
เอามีโค้งสุดท้ายไหมครับอาจารย์ครับ
โค้งสุดท้ายไม่มีเพราะว่าพระอาจารย์ติดงาน
ไม่มีแล้วเนาะ
อ่าไม่มีคือวันนี้วันสุดท้าย
เอา วันสุดท้ายแล้วเกือบมาไม่ทันแล้วนะ
อ่า ใช่เพราะว่าจะติดงานยาวจนถึงวันที่วันที่หนึ่ง
ครับผม
อืม
ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ